และตอนนี้ค่ะอยู่กับคุณสิทธิคุณบุญอิตนะคะ เป็นรองประธานบริษัท Intercultural Promotion Limited ค่ะ เป็นผู้ดูแลการนำเข้าการแสดงที่เราได้เห็นกันนะคะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับครับครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะคาเมน เป็นเรื่องที่ คนส่วนใหญ่ นิยมดูนะคะแล้วก็เรียกได้ว่านิยมไปทั่วโลกเลยนะคะความตั้งใจที่อยากให้เรื่องนี้โดยเฉพาะ
ครับ ฮะครับครับ
production ของรัสเซีย production นี้ค่ะ มาแสดงในประเทศไทย
ฮะ
ค่ะทางทีมงานตั้งใจอยากให้คนไทยได้สัมผัสกับอะไรเป็นพิเศษ
คือคาร์เมนเนี่ยประพันธ์โดยเอ่อนักประพันธ์ดนตรีนะฮะก็เรียกว่าประพันธ์โอเปร่าชื่อว่าจอร์จบีเซ่นะฮะซึ่งซึ่งคงมีคนอธิบายไปแล้ว
ค่ะ
ความโดดเด่นของคาร์เมนคือในเรื่องของเพลง
ค่ะ
นะครับที่คนไทยรู้จัก ฮะคือโอเปร่าหรืออุปรากรเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะเอ่อสำหรับเอ่อทางประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ยก็ถือว่าเป็นชั้นสูงนะครับแต่ว่าไม่ไม่สูงเกินที่เราจะฟังได้แต่ว่าคาร์เมนเนี่ยมันจะอยู่ในระดับที่คนรับได้คนไทยรับได้คนไทยรู้จักรู้จักเพลงนะฮะหลายๆคนก็เอามาร้องเอ่อเป็นเพลงเอ่อเอา
ค่ะ
excerpt หรือว่าเอาท่อนบางท่อนเนี่ยมาร้อง
ค่ะ
นะครับจนเป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่นิยมไปทั่วนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่าสนใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ผมว่าคนไทยรู้จักกันดีก็เลยตั้งใจที่จะเอาเข้ามานะครับ
ค่ะแล้วเป็นคณะนี้ค่ะ คณะนี้ก็มีชื่อเสียงของที่รัสเซียด้วยนะคะความพิเศษของคณะนี้
ใช่ครับครับครับ เอ่อคณะนี้ก็คือว่า ครั้งนี้เนี่ยเอ่อเป็น World Premiere ของเขานะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกทุกคนก็ตื่นเต้นแล้วก็มีความตั้งใจมากนะครับที่จะแสดงออกมาให้ดีที่สุดนะครับสมกับที่เขามาแสดงที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกนะครับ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 
ค่ะ ค่ะค่ะ ความตั้งใจในการที่จะให้คนไทยได้มีโอกาสชมการแสดงนานาชาติแบบนี้ก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
สิบสี่ปี
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง บางโชว์นี่คนชมเต็มโรงเลยนะคะ แต่บางโชว์ก็ต้องยอมรับว่าผู้ชมเราเห็นแล้วเรามาชมแล้วก็โอ้เสียดายจังเลยเสียดายโอกาสแทนคนไทย
นะฮะ เอ่อ <coughs> คือความตั้งใจเนี่ยในในทีมงานของผู้บริหารของบริษัทเนี่ยก็มีอยู่อยู่อยู่สามท่านนะครับซึ่งเอ่อแต่ละท่านเนี่ยก็มีความตั้งใจที่อยากจะเอ่อ พัฒนาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของ culture นะครับซึ่งผมคิดว่าในสังคมเนี่ยเราอยู่ไม่ได้ถ้าปราศจากศิลปะและวัฒนธรรมนะครับอย่างมีคนเคยบอกว่าเอ่อ
ค่ะ
the earth without เอ อาร์ ที is earth อะไรอย่างอย่างนั้นนะครับคือถ้าโลกไม่มีศิลปะมันก็เป็นเพียงแค่อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่ไม่มีความหมายเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนไทยเนี่ยมีโอกาสที่ดีเราก็มีหลายคนนะครับหลายหน่วยงานหลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุนเราตลอดเวลานะครับแล้วเราก็คิดว่าจะทำไปเรื่อยๆและปีหน้าก็จะเป็นปีที่สิบห้าก็ก็ยังเราเราก็เริ่มเตรียมการละว่าว่าจะมีโปรแกรมอะไรบ้างสำหรับปีหน้านะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
คงไม่หยุดนะฮะคงไม่ท้อด้วย <laughs> ครับครับ
ค่ะ นอกเหนือจากการแสดงโอเปร่ามีการแสดงอื่นๆที่น่าสนใจอีก
เอ่อต่อจากนี้ไปเนี่ยอย่าง บี บี ซี Planet Earth นะครับซึ่งเป็นการนำเอาวงออเคสตราเนี่ยมาเล่นประกอบกับภาพยนตร์จอยักษ์ เอช ดี ที่เป็นสารคดีชีวิตสัตว์อันนี้น่าสนใจแล้วก็มีมายากลจากปีเตอร์มาเว่นะครับซึ่งเป็นนักมายากลที่เทียบเท่ากับชั้นกับเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์หลายๆท่านคงจะรู้จักแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นคณะ
ค่ะ
Limon Dance Company ซึ่งเป็น Contemporary Dance หรือการเต้นรำร่วมสมัยคณะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคณะหนึ่งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ปิดท้ายด้วยแทงโก้
ค่ะ
นะครับก็เป็นการเต้นรำคือคือทุกโปรแกรม สุดยอดทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับก็เราก็พยายามที่จะนำการแสดงดีๆมาให้คนผู้ชมชาวไทยได้รับชม
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ขอให้จัดการแสดงแบบนี้ให้เราได้ชมต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับครับสวัสดีครับครับครับ
คุณผู้ชมคะที่มหกรรมการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพนะคะ นอกเหนือจากการแสดงโอเปร่าแบบนี้แล้วค่ะ ยังมีการแสดงอื่นๆอีกมากมายหลากหลายนะคะ ทั้งการแสดงมายากลและการเต้นในหลากหลายรูปแบบค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมได้จนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรหากผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชน ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สอง ห้า ถึง เจ็ด หรือที่ artclub at ThaiPBS dot or dot th ค่ะ หรือร่วมสมัครเป็นสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ Art Club at ThaiPBS วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ